สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบบสร้างห้องสบายๆ เป็นห้องแคสเกมเล็กๆเนาะ จริงๆแบบคิดว่าอยากจะมีอย่างนี้อ่ะ แต่มันคงยากเกินไป มันไม่ได้ยากเกินหรอก แต่มันแค่แบบยังไม่ถึงโอกาสที่มันจะเป็นอย่างนั้นได้ อาจจะพูดอะไรแปลกๆนะคะคลิปเนี้ย แต่ว่า ไม่รู้สิ มันเหมือนมันไม่ค่อยจะมี energy เท่าไหร่อ่ะ เกมนี้มีความเสี่ยงที่จะวูบสูงมาก เพราะว่าแบบเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่ว่าเกมนี้มันค่อนข้างจะดับง่าย อาจจะเป็นที่เครื่องเราหรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะ ใช่ แต่ไม่เป็นไรหรอกก็ทำไปก่อน แล้วค่อยมาดูอีกทีว่ามันจะวูบตอนไหน จริงๆห้องขยายได้อีกนะ ถ้าดูจากเฟอร์นิเจอร์ แต่ว่าเราจะลองแบบเล่นจากห้องเล็กๆไปก่อน แล้วก็แบบค่อยขยายไปทีหลังนี้ ใช่ วันนี้เราจะทำแค่เป็น ห้องแบบห้องคอม ห้องอ่านหนังสืออะไรแค่นี้พอ แบบห้องทำงานได้ เล่นเกม จริงๆเราเป็นคนที่ชอบห้องเล็กๆนะ แบบมีคนแบบ ไม่รู้ว่ามีคนชอบเหมือนกันไหม แต่ว่า เรารู้สึกว่าห้องกว้างๆมันออกไปโทนน่ากลัวกว่า วันนี้เราจะมาแต่งแบบน่ารักน่ารักกัน ใช่ ปกติเป็นคนที่ชอบห้องแคบๆอ่ะ มันรู้สึกว่าแบบมันไม่โหวงดีอ่ะ มันดูมีอะไรอ่ะ แต่พอเป็นห้องกว้างๆแบบอยู่คนเดียวมันก็จะแบบ ไม่รู้อ่ะ น่ากลัวแปลกๆ ประมาณนี้ อาจจะวางเป็นโน้ตบุ๊กนะ เพราะว่า ก็เคยมีแต่โน้ตบุ๊กอะ ขอซูมหัวใจหน่อย เคยมีคอมแค่ครั้งเดียวเมื่อแบบประถมอะ แต่มันก็เป็นคอมเครื่องแบบ เก่าๆหน่อย เมื่อก่อนแบบอยากมีคอมอยากมีโน้ตบุ๊กเป็นของตัวเองนะ แต่ว่าด้วยที่บ้านนะเนาะ แล้วเราก็เป็นคนที่แบบ ดูพวกเทคโนโลยีอะไรพวกนี้ไม่เป็นอะ ใช่ ถ้าเป็นแบบประถมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้แต่แบบของมือสองอะ จริงๆก็ไม่ใช่ว่าของมือสองมันก็ไม่ดีนะ แต่หมายถึงว่าแบบ ก็ไม่ดีขนาดนั้นแหละ ด้วยความแบบพวกความจำหรืออะไรอย่างเงี้ย ใช่ แต่ตอนนั้นมันก็ไม่ค่อยมีทางเลือกเยอะ แล้วเราก็ไม่ได้มีความรู้ด้วย จำได้ว่าคอมสมัยนั้นตอนที่พ่อซื้อมาแบบมือสองอะ ใช้ได้แค่แบบเล่นเกมนิดหน่อย แล้วก็พิมพ์ Word แค่นั้นเอง ชอบ feel แบบฝนตกอะจริงๆมันปรับบรรยากาศได้นะ อะไรแบบนี้ แต่เราชอบตอนฝนตกมากกว่า มันรู้สึกแบบ sad ๆดีอะ บางทีอะคนเรามันมีมุมที่แบบรู้สึกอยากจะเศร้านะ อาจจะไม่ได้พูดเป็นคนเราหรอกไม่เรานั่นแหละ มันแค่บางมุมอะบาง feel เราก็รู้สึกว่าแบบเรา alert เกินไปจนมันไม่มีแรงอะ จริงๆเราเป็นคนที่ไม่ alert เลย เป็นคนที่แบบว่าออกไปทาง introvert หน่อยๆ ชอบอยู่คนเดียว อยู่เงียบๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่ นั่นเป็นสาเหตุที่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะมีเพื่อนเท่าไหร่ ไม่ดีนะ จริงๆไม่ดีหรอก ควรจะมีใครที่แบบเอาไว้คุยปรึกษาได้หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะดีกว่า ก็ต้องดีกว่าแหละ แต่เราอะเป็นประเภทที่แบบว่าไม่ค่อยชอบอยู่กับคนเยอะๆเท่าไหร่ เยอะในที่นี้หมายถึงแบบ อย่างแบบพวกงานเลี้ยงอะไรแบบเนี้ย ใช่ จะชอบแบบอยู่ที่เงียบๆ คนน้อยๆ มีเพื่อนก็แบบ2-3คนอะไรอย่างเงี้ย ไปคาเฟ่กันนู่นนี่นั่น เล็กๆ แบบปาร์ตี้เล็กๆ อะไรเงี้ยกำลังดี แต่แบบพอคนมันเยอะเกินเราจะเริ่มรู้สึกว่ามันรู้สึกอึดอัดนิดนึง <laughs> มันเหมือนเราปกติก็พูดน้อยอยู่แล้ว อาจจะเห็นว่าเรากำลังพยายามพูดเยอะอยู่นะตอนนี้ ก็แบบว่าถ้าอยู่คนเดียวแล้วแบบพูดคนเดียวอะไรเงี้ย เราทำเป็นประจำอยู่แล้ว มันคือเรื่องปกติ แต่แบบถ้าออกไปข้างนอกหรือแบบต้องไปอยู่กับคนอื่นอันเยอะๆอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเริ่มแบบไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ เฮ้ย เอาเป็นหูฟังสีชมพูดูก่อน นะ มาธีมนี้เราก็ต้องแบบนี้แหละ น่ารักอะ ในชีวิตจริงใช้สีนี้ไม่ได้หรอก ไม่ใช่ว่ามันไม่น่ารักหรือเราไม่ชอบนะ แต่เราแค่รู้สึกว่าแบบเราไม่เหมาะกับสีชมพูอะ เป็นคนที่ ค่อนข้างแบบแคร์รอบข้างอะ บางทีถ้าเราจะบอกว่าอันนี้ไม่ดีนะ แบบการที่แบบแคร์คนอื่นแบบมากเกินไปอะ แต่แบบสำหรับเราอะ เรารู้สึกว่าเราเครียดกับสายตาคนอื่นค่อนข้างมาก ใช่ บางทีเราชอบ โอ๊ะ ติดไปแล้วนะ <laughs> ถ้าติดปลั๊กไฟซ้ำอีกอันนึง บางทีเราชอบอะไรสักอย่างอะ อย่างเช่นแบบชอบสีชมพู ชอบแบบ ไงอะ เสื้อลายดอกไม้อะไรแบบเนี้ย แต่เรารู้สึกว่ามันไม่เข้าอะ มันก็จะแบบ ไม่กล้าเอามาใช้อะ มันเป็นแบบประมาณนั้น เดี๋ยวหาโคมไฟไม่เจอ แต่จริงๆไม่ได้ซีเรียสกับ อะไรแบบนั้นมากหรอก ก็มันแค่รู้สึกว่า มีก็ได้ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรประมาณนั้นอะ รู้สึกว่าชินกับการเป็นอย่างนี้ไปแล้วอะ มันก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกว่า มันเป็นปัญหาเท่าไหร่ เราเป็นคนยังไงก็ได้อะจริงๆแล้ว แต่ว่าบางทีนะ แค่บางทีอะ เราแค่รู้สึกว่าแบบถ้าเราเหมาะกับสีที่เราชอบ หรือว่าแบบเหมาะกับของที่เราแบบอยากใช้อะไรเงี้ย มันก็ดีเนาะ แต่ส่วนตัวก็ไม่ได้ซีเรียสหรอก เรื่องพวกของหรืออะไรอย่างเงี้ย สบายๆอยู่แล้ว คลิปนี้อาจจะแบบ เร็วๆนิดนึงเพราะว่าเรากลัวคอมดับ ไม่ได้มีคอมแรงเหมือนคนอื่นเขา ก็ต้องแบบ นิดนึง เอาเป็นสีชมพู น่ารักอะหรือว่าเป็นสีฟ้าจะเข้ากว่า สีนั่นแหละ กำแพงอ๋อเออลืมทาสี <laughs> จริงๆที่เห็นว่าแบบห้องมันทาสีมาแล้วคือแบบเราทาไว้ก่อนหน้านี้นะ เพื่อที่แบบว่าเวลาเข้ามาเล่นในห้องแล้วแบบจะไม่ใช้เวลาเยอะไง คลิปนี้อาจจะลงแล้วก็อาจจะหายไปอีกเหมือนกันเพราะว่าต้องกลับบ้านนะ ก็ให้ทำไงได้อยู่ที่นี่ก็มันก็ยังไม่มีอะไรทำอะเนาะก็คงต้องกลับบ้านก่อน เราก็คิดว่าเราอยากจะอยู่นานๆเหมือนกันนะ ตอนนี้เราแค่คิดว่าเราอยากจะทำอะไรแบบออนไลน์ไปก่อนอะ กำลังวางแผนแบบนั้น เรารู้สึกว่าเราชอบงานออนไลน์มากกว่า เป็น introvert คนหนึ่งที่ไม่ค่อยถูกกับการแบบไปเจอคนเยอะๆ หรือว่าแบบเราจะต้องแบบใช้ energy ในการพูดคุยตลอดเวลาอะไรประมาณเนี้ย เราก็เลยคิดว่าการที่จะแบบถ้าออกไปทำงานแล้วก็ต้องแบบว่าทำงานเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ย จากที่เราแบบเคยแบบว่าไปฝึกงานเนาะ ฝึกงาน <laughs> ฝึกงานก็ต้องแบบไปเจอคนอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แบบว่าต้องทำงานร่วมกับคนอื่นอะไรแบบเนี้ย เราไม่ได้ติเรื่องนั้นนะ แต่เราแค่รู้สึกว่า ถ้าแบบเป็นอย่างนั้นทุกวันทุกวันทุกวันน่ะ เรารู้สึกว่าเราใช้พลังงานมากเกินไป แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ไม่ได้นะ ก็อยู่ได้ ใช่ ก็ไม่ได้มีปัญหา มันอยู่ที่การปรับตัวมากกว่า ตอนเราไปฝึกงานอะแรกๆเราบอกเลยว่า มันค่อนข้างลำบาก นิดนึง ไม่นิดหรอกก็เยอะอยู่ แบบว่าเราจะต้อง ทำต้องเข้ากับคนอื่นต้องคุยต้องอะไรแบบเนี้ย จะต้องใช้ความปรับตัวค่อนข้างเยอะ เราก็เลยคิดว่าเราอยากลองทำแบบออนไลน์ไปก่อน ถ้ามัน work หรือว่าแบบมันออกมาโอเคอะไรเงี้ย คนติดตามแบบขายของออนไลน์ได้อะไรประมาณเนี้ย มันก็น่าจะโอเคอยู่ ก็แค่คิดนะ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องปรับตัวแล้วก็แบบก็คงไปทำงานกับที่อื่นนะเนาะ ทำงานกับบริษัทหรืออะไรเงี้ย เรามีเวลาไม่เยอะหรอก เรารู้ว่าแบบว่าทางบ้านเราอะไม่ได้ดีขนาดที่ว่าแบบ เอ้ย ฉันจะแบบไม่ทำอันนี้ก็ได้ คือแบบไปทำ เริ่มไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยเงินเดือนต้นๆมันก็ยังแบบ หลักหมื่นใช่ไหม แบบว่ามีชีวิตโอเค แต่เราแค่รู้สึกว่าเราอยากลองตรงนี้ก่อนอะ ถ้าไม่ไหวจริงๆอะ การปรับตัวก็เป็นทางเลือกที่ดี ถูกไหม ไปทำงานแรกๆมันจะต้อง รู้สึก ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อยู่แล้ว อาจจะแบบ ไม่ใช่ไม่โอเค อาจจะแบบว่า ยังไงอะ อาจจะยังเข้ากับใครไม่ได้หรือว่าอะไรแบบนั้นอะ แต่อยู่ไปสักพักเราคิดว่าเราก็ทำได้ ใช่ ขอแค่แบบว่ามีวันหยุดสักเล็กน้อยอะไรอย่างงี้ อุ้ยมีตรงนี้แล้วเหรอ ไม่รู้จะเอาอะไรมาใช้เลยอะ นี่ต้องติดแอร์ก่อนเลย ชอบแอร์มาก ชอบอยู่หออย่างหนึ่งคือหอมีแอร์นะ แต่ถ้าบ้านไม่มีแอร์ ต่างจังหวัดอะแบบนี้แหละ ไม่ได้หมายความว่าต่างจังหวัดทุกบ้านแบบจะไม่มีแอร์นะ แต่หมายถึงแบบบ้านเราอะ แม่บอกว่าเปลืองไฟเกินไป ใช่ อยู่บ้านก็จะร้อนๆหน่อย อย่างที่เล่าไปในคลิปไอเดนอะ หนาวอยู่ได้ประมาณ2วัน จริงๆนะ ทุกที่หนาวนานกว่านี้2วัน ไม่ใช่2วัน น่าจะประมาณ อาทิตย์อยู่ จำไม่ได้แล้วอะ <laughs> ประมาณนี้ไหม แต่ห้องมันดูโล่งไงก็ไม่รู้อะ เราควรจะใส่อะไรเข้าไปอีก จำได้ว่ามันมีอันนั้นด้วยอะ เดี๋ยวนะ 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 นี่นี่นี่ อยากเล่นอะ แต่ราคาเกินเอื้อม จริงๆความฝันไม่ได้แบบว่าอยากจะรวยหรืออะไรหรอก ขอแค่แบบเรารู้สึกว่าเราใช้เงินแล้วไม่รู้สึกว่ามันจนอะ แค่นั้นก็พอละ หมายถึงแบบว่า เอ้ย สำหรับทุกคนยังไงไม่รู้ แต่ว่าสำหรับเราอะ แค่ยังไงอะ เหมือนเรารู้สึกว่า100-200มันก็คือแพงสำหรับเราแล้วอะ แบบจะเติมเกมแต่ละทีหรืออะไรอย่างเงี้ย แค่บอกเราไม่ได้ไม่อยากเติมเกมนะ แต่ว่าด้วยงบที่มันมีจำกัดแบบจำกัดจำกัด ก็เลยแบบได้เท่านั้น <laughs> อาจจะไม่ได้มีสกินดีๆเหมือนคนอื่นเขาเล่นนะ แต่ก็ยังพอไปได้ใช่ไหมล่ะ ใช่ อยากมีห้องอย่างเงี้ยจริงๆนะ แต่แบบอาจจะใช้เวลาสัก10-20ปีมั้ง แก่พอดีนานไปไหม ก็นั่นแหละ ขอวางต้นไม้อีกต้นหนึ่งแล้วก็พอแหละ เดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาขยาย แบบขยายห้องให้มากกว่านี้นิดนึง เพิ่มห้องนอนอะไรอย่างงี้ คือเรากลัวดับมากๆ ดังนั้น ก็คลิปนี้น่าจะได้ประมาณนี้ค่ะ ใช่ ก่อนที่เครื่องมันจะดับก่อนนะ แล้วก็จะ เสร็จแล้ว เย้ แล้วก็เรายังบอกไม่ได้เหมือนกันว่าจะกลับมาแคสอีกทีได้ตอนไหน แต่ว่า ก็จะพยายามรีบกลับมานะ หรือที่บ้านพอที่จะแบบ มีพื้นที่ที่จะแคสได้ก็อาจจะได้เห็นกันเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ต่อไป อยากแต่งเยอะกว่านี้แหละ แต่กลัวเครื่องดับ